ตามผมมาเลยครับ วันนี้พบกับการเดินทางบนโลกกว้างของ Stamp ครับ การเดินทางด้วย Airport Link การเดินทางเป็นบ่อกเกิดแห่งจินตนาการครับความขวัญคำขวัญวันเด็กของปีนี้นะครับ นี่หน้าต่างกว้างมาก Airport Link จะมองเห็นอะไรต่างๆได้กว้างไกลมากนะครับ เดินตามครับสะกดรอยตามผู้หญิงคนนี้ไป จนถึงค่าย Love Is แล้วครับ นี่เป็นที่ที่เรามานั่งแต่งเพลงนั่งทำดนตรีกันนะครับ นี่แต่ผมเพื่อนพี่บอยครับคนนี้ผู้พันเพื่อนพี่บอย ไม่เคยพูดกับเราเลยวูดดี้เกิดมาคุย นี่ก็ไม่เคยคุยกับเราเลยไม่รู้จะเกิดมาคุยกับใครนะครับแต่งเพลงสักหน่อยนะก่อนไป อืมเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับ อืมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ่ะพร้อมแล้วสู่อวกาศกาแล็กซี่อันไกลโพ้นด้วยเรือแสนแสบนะครับของแสนแสบนี่ก็เหมือนกาแล็กซี่ใหม่เลยครับจ้าบมากนี่ต้องลองนะครับเร็วมากเหมือนวาร์ปมานะครับอีกที่หนึ่งนี่ที่ต้องไปเลยนี่บนเรือรถแท็กซี่กาแล็กซี่อันไกลโพ้น จะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็วมากอ้าวเธอมาแล้วเหรอมาแล้วสิเร็วมากเลยนะมาด้วยอะไรก็มาถึงง่ายเลยเออ